もしもし。
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านด้วยอยู่กับผมเอง
ระวังอย่าให้ใครมาหลอกนะ
เล่น Minecraft สนุกจริงๆเกมมิ่ง
รู้ไหม
ครับ ผมกับผมนะมาอยู่ ผมจะมาสอน เอ้ยผมจะมาสร้าง อันนี้กันเลย
อ่า โอ้
<sighs>
โห
มา ผมจะสร้างอันนี้กันเลย
ดูดิ
ผมจะสร้าง
ตัวดิ
รางรถไฟ
สวัสดีหญิงก่อนโดนก่อน
อ้อมตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นยังไงกันนั้น ไปติดตามชมกันได้เลย
ฮะ
บ้า กู โอเคครับ ซึ่งวันนี้ผมจะสร้างแบบ รอบกำแพงเลยนะ เชียนะ แบบรอบกำแพงเลยอะ โอ้ยต้องเยอะมากแน่นอน 150% อะ ขั้นแรกเราก็จะมา เป็นตรงนี้ ดี ตรงนี้เป็นที่กั้นแล้วกัน โอเค แล้วก็ตรงนี้
อ๋อรู้แล้วทำไมยาปวดหัว
จะเป็นทาง อะไรยาย
ยาฉีดยากันยุงนะ
อ้าวลืมไป ทุกคน
ยาฉีดยากันยุง
ลืมไป ว่ะ
นั่งมัน
สร้างต่อกำแพง นี้ยาวมา ยาวมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้อง เราก็ต้อง ท
ก็เหมือนไม่ใช้เอาชนะแหละใช้ไว้ก่อน
ำตรงไหน เราก็ต้อง
อ้าว
สวัสดีครับ
พี่หญิงครับสวัสดีครับ เราก็ต้องวาง
ถุงอะไรอ่ะ
ตรงนี้นะครับผม
ทำคลิปเหรอ
แล้วก็ต้องต่อไปตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาเลย ทำชึบ ชึบ อย่างนี้ แล้วประเด็นก็คือเราจะลงยังไง
ลงไหนคุยกับยายคุยกับใคร เออคุยกับใครคุยกับยายคุยกับใคร พี่จอมแล้วมีดอะคะ มีดอะ มีดที่มันมา ไม่มีมีดใช้
ทำอะไรอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละจ้ะบนโต๊ะแหละ
นะ
แม่จะเองทำอะไร
นี่ยายหญิงอะสิ
ไม่ใช่อย่างเงี้ย
เอาไม่กินเหรอยังไม่กินเก็บไว้ก่อน
มีมีดอันไม่เอาไปหรอ
ฮะ ยังไม่กินเก็บไว้ก่อน
มีใช้ไหมล่ะมีดอ่ะ
มี ต้องเป็นไอ้นั่นเยอะ
เพราะว่า เราก็ต้องมาสร้างเนี่ย
แกงแสบเลย
อ๋อรู้ละนี่ไง ได้ปะวะ
เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวค่อยมาเอาใครพ่อมันก็ขยันซื้อให้ลูกจริงเลยเนาะ
แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้
เดี๋ยวค่อยมาเอาช้านะพรุ่งนี้
แล้วก็ตัดตรงนี้มาใช่ไหมโอเค แล้วก็ทำรางรถไฟ ยาวมาเลยทุกคน ถ้าว่าอันนี้มันจะเร็วนะ
เดี๋ยวก็ละลายอ่ะ
เกมจริงก็มีนะเนี้ย
ก็ละลาย
มันจะเร็วมากเลย
ไม่ต้องทำแผล
มันจะเพิ่มความเร็วผมเพิ่งรู้เนี่ย ไม่ได้เพิ่งรู้หรอกรู้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ยังไม่กินไม่บังคับอยาก
เสียดาย รางรถไฟที่ใหญ่ที่ยาวที่สุดของผม หายไปแล้ว โอดีวิลเลเจอร์
ใจอะไรไม่รู้
โอดีวิลเลเจอร์
เบสไม่อร่อยเหรอ
นี่แล้วก็ต้องตัดตรงนี้ด้วยเย้ โคตรเท่เลย
ตาย เพิ่มไม่ร้อยเบื่อยิป้าคนนี้จังเลยว่ะ ฮะ เพิ่มร้อยเพิ่ม200เบื่อยิป้าคนนี้อ่ะ เดี๋ยวนี้ออกไอ้นี่บ่อยใช่ไหมล่ะ อ่ะ เอาเงินอยู่ในนี้
เราก็ต้องต่อรางรถไฟตรงนี้ใช่ไหมทุกคน
ต้มไก่ ต้มไก่
แล้ว ตอนนี้ มันเริ่มทำคลิปยากละ ข้อหนึ่งเรียนข้อสอง ขี้เกียจ
ไม่ใช่แบงค์ร้อย
เอาไปเถอะ
ข้อสองแบงค์เอ้ยเชื่อ ข้อสองขี้เกียจทำคลิป แล้วมันเวลาเรียนได้ไง
ทำอะไรกินอะไร
อยู่ทางกินเอง
อะไรนะ
แกงก็แต่วานนะ
แม่ว่าอะไรนะกินไม่หมดเลย
ปลากินหมดเลย
เดี๋ยวก็ไม่อร่อยแล้ว
กินอร่อยอร่อยอร่อย
โอ้ my god
ถ้าอร่อย ถ้าไม่อร่อยก็ไม่อร่อย
ไม่อร่อยบอกไม่อร่อยเนอะ ถ้าอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยจะได้ไม่ซื้อมาอีก
ไม่เหม็นไม่เหม็น
แสดงว่ารัก
อร่อยมากอร่อยมาก
โอ้โหอร่อยมากเนี่ย
อร่อยมากเก็บไว้กิน
นะ
อร่อยมากเก็บไว้กิน
แล้วต้องบอกว่า
ฮะ
เอาแสดงว่ากางเกง แกไม่ได้รีดหัว
นั่นน่ะ
ทำไมมีตัวเดียวอ่ะ
สองตัว ไอ้ตัวสีดำไม่รีด
โอเค
ไอ้ยืดยืดอะไม่รีด
ไม่เป็นไรใส่ได้ อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย อะไร ปลา อร่อยเดี๋ยวเอามะม่วงมาสับใส่ อร่อย น้ำมันอร่อย
ตรงนี้มันต้องทำตรงนี้ แล้วมันก็ต้อง
ขาว
ต่อรางรถไฟลงนี้ทุกคน ถ้าเราไม่เพิ่มความเร็วมันก็จะช้าลงใช่ไหมล่ะ
ที่เลี้ยง ต้องเล่น ที่ ทำยูทูบ
แล้วก็ ผมไม่มีโอกาสจะ stream หรอก stream สดอะไม่มี เวลาวันหยุดก็ไม่ต้องทำ stream อย่างเงี้ยแหละ stream สดนะไม่มีหรอก เพราะว่า stream ไม่เป็น ไม่มีเฟซ ไม่มีอะไรเลยทุกคน เดี๋ยวต้องให้ผม stream ตามจริงผมก็ไม่อยากจะ stream นะผมขี้อาย ผมไม่อยากเปิดหน้าสด ทำไมเราไม่มาตรงนี้ จะได้มาตรงนี้มั้งไงทุกคน ทุบมาตรงนี้ทุบนี่ออก แล้วก็ใส่ ชึบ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  รางรถไฟโคตรเยอะ อันนั้นที่สองนะครับผม
ไม่อะปวดหัว
ผมไม่ห่างหายหรอกไอ้แบบเนี้ย แบบนี้ผมตั้งใจสร้างมาตั้ง2 วันนะโว้ย ถ้าผมจะทิ้งแบบนี้ไปต้องร้องไห้เป็น5 วันแน่นอน
อ๋อหน้า
นั่งนะทุกคน มาตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ย กูจะต่อยาวตรงนี้แล้วก็ เงียบมา แล้วก็ต่อรางยาวมาเลย
อะไรอ่ะ
อยากไม่กินอ่ะสองอัน
ขนมปังอ่ะโอ้ยเย็นไม่เป็นไร
เขาบอกว่า
โอเค เดี๋ยวตอนเช้าเราก็ ไปลองกันนะทุกคน โอเคเช้าแล้วนะทุกคน สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วย ถือดาบดีกว่า
อ้าวแสดงไม่แสดงว่าไอ้ที่ของ
วันนี้เราจะไปลองรางรถไฟกัน
ที่จะให้
ขั้นแรก โอเครางรถไฟ เราไปลองกันเลยทุกคน
แม่
ว่า
ไม่
เรามาชมวิวเมืองแสนสุขที่ผมสร้างกัน
ไอ้
มาเลย
มันคนละสูตรกัน
ไปเลย โอ้โห อันนี้คือ อันนี้ชั้นนอกนะครับผม อันนี้ชั้นนอก ชั้นแรกที่ผมสร้างนะครับผม ก็จะมี2ชั้น ชั้นแรกก็คือชั้นอิฐ ชั้นดิน ชั้นที่2ก็คือชั้นดิน ชั้นอิฐชั้นแรกมันก็
ให้กับมูลละสอง
ปลอดภัย ปลอดภัยที่สุดเลย
หมูละสองคน
แต่ถ้าชั้นดิน ชั้นอิฐแตก ชั้นดินก็ต้องป้องกัน แต่ป้องกันได้ระยะหนึ่ง
แล้วเขาไม่ไปกันไอ้เจี๊ยบกับไอ้หมูมันก็ไป เอออ้วนอ้วนไม่ใช่หมูชื่ออ้วน
อันนั้นก็คือที่ผม
ดูควาย
แอบไปสร้างมา เมื่อวาน ยายบอกว่าให้สร้าง ก็ยังไม่ได้ตกแต่งเลยข้างใน ว่างๆเดี๋ยวค่อยมาแต่ง บ้านทรงไทยหรือบ้านทรงไทยหรือว่าอะไรเนี่ย ไม่เหมือนเลย Minecraft Oh my god เอาล่ะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าผู้ชมชอบก็สามารถกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บาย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